Facebook Drama Addict ได้แชร์ข้อมูลป้องกัน COVID สิบเก้า เป็นภาษาไทย ที่คณะกรรมการสุขภาพแห่งมณฑลยูนนาน มหาวิทยาลัยแพทย์คุนหมิง สถาบันการศึกษาทางวิทยาศาสตร์มณฑลยูนนาน สำนักพิมพ์การศึกษายูนนาน ได้ออกคู่มือป้องกัน COVID สิบเก้า เป็นภาษาไทยและภาษาจีน พร้อมภาพประกอบ โดยภายในคู่มือประกอบไปด้วย หก หัวข้อหลัก คือรายละเอียดเกี่ยวกับความรู้ทั่วไป เกี่ยวกับเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือโรค COVID สิบเก้า อาการหากติดเชื้อ COVID สิบเก้า จะมีอาการอย่างไร การป้องกันตนเองรวมถึงคนรอบข้าง วิทยาศาสตร์ทางโภชนาการ การบริโภคอาหารอย่างไรให้ห่างไกลจากโรค COVID สิบเก้า การรับมือกับความเครียดอย่างเหมาะสมในช่วงเวลาการแพร่ระบาดของโรค COVID สิบเก้า รวมไปถึงการตอบข้อสงสัยโดยผู้เชี่ยวชาญ ทั้งนี้โรคติดเชื้อโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า หรือ COVID สิบเก้า มีสาเหตุมาจากโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ เริ่มขึ้นตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา โดยพบครั้งแรกในนครอู่ฮั่น เมืองหลวงของมณฑลหูเป่ยประเทศจีน ณ วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งองค์การอนามัยโลกได้ประกาศให้การระบาดนี้เป็นภาวะฉุกเฉินสาธารณสุขทั่วโลก ดังนั้นเราควรดูแลตนเองเพื่อให้ร่างกายห่างไกลจากเชื้อ COVID สิบเก้า ด้วยการกินร้อนช้อนกลางล้างมือ และปฏิบัติตามที่รัฐบาลได้มีประกาศ นั่นคืออยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ และเป็นการแบ่งเบาภาระของบุคลากรทางการแพทย์อีกทางหนึ่งด้วย